Very much of its own. I'm talking, of course, of Craven Cottage. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Watson.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Premier League action
ฤดูกาล 2025/26 คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีม 5 นัด หลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนยูครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 0 แล้วก็แพ้กับฟูแล่ม 2 หนครับโดยนัดล่าสุดก็คือเจอกันในบอล FA ครับขออภัยครับก็เสมอกันไป1-1ครับก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ ร่วมสนุก เข้ามาพูดคุยกัน
And here's the starting 11 for Fulham.
ครับ
Well, on paper, it's down as a 4-5-1, but for me, it's more likely to be a split midfield with three supporting the front man and two sitting that little bit deeper as defensive cover.
เอาละครับผู้ ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเป็น ทางด้านฟูแล่มชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน อีโอบี้ <laughs> ไม่ผ่านทางด้านดาโล
Sasha Lukic.
ลูคิ
Berge.
กไหลออกซ้ายมา
Cuenca. It will be now.
เล่นกันด้านอีโวบี้ <laughs> แล้วไม่ผ่านดาโล
They have the ball once more.
ดาโลวนคืนกลับมา คาเซมิโร่ แทงออกขวามา
Diogo Dalot.
ดาโล จ่ายหักมาตรงนี้ไม่ถึงนะครับ บอลเล่นกันทางด้านอีโวบี้วนมาตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีโวบี้ พามาโอ้โหแล้วแทงช่องนี้มัตเตเลดิกก็ดักเอาไว้แล้ว
On for them, but not to be.
บาเยนเดีย วางยาวขึ้นหน้ามา
Well, they're getting right on top of their opponents at every turn.
ลู คิกเก็บได้แทงออกขวามาเล่นกับทางด้านวิลสัน คิง
Jimenez.
ให้มา ลาอูจิมิเนสเล่นกับทางด้านคริงอีกครั้งคิงจะแหวง <laughs> ไม่ผ่านมัตเตเลดิกและจะเป็นบอลส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาดูคุณย่า ไหลออกซ้ายมาที่ดอกู หักกลับเข้าในมาครับเอมบูโมไหลออกซ้ายคุณย่า
United
ไปไม่ได้เหมือนกันคุณย่าแล้วแต่งเข้าในตรงนี้สุดท้ายไม่ผ่าน แบ็คขวาอย่างเต้เต้นะครับ เอมบูโมลองซัดตรงนี้ <laughs> เบเลโนยังต้องออกแรงเซฟเลยครับจังหวะนี้ เขี่ยขึ้นหน้ามายังไม่ผ่านครับเอมบูโมดักได้ บูโน่ เชื่อมมาที่ดอกู
Options available.
ฝากเข้าในบูโน่เฟอร์นันเดส <laughs> ถากเสาไปนิดเดียว อุนึกว่าหายแล้วครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้
Now Bruno Fernandes,
คาซิมิโร่ดักเอาไว้ได้
talented and capable of running the show.
บูโน่เฟอร์นันด์
You would imagine, Stuart, he'll play prominently.
เล่นกันได้ เป็นทุกคุณย่า ไหลให้บูโน่แล้วจะฝากต่อก็ยัง
So
ไปไม่ได้เลยครับ
and that makes him such a threat today. I fully expect him to score here.
วิลสัน ให้ตรงกลาง ลาอูจิมิเนส ฝากมาที่คิง คิงแทงให้ลาอูจิมิเนสจะซัดก็ยังไม่ผ่านมาแต่เดดิก ไม่รู้คุณย่า ไม่ผ่านทางด้านเตเต้ ฝากมาตรงกลางตรงนี้ยังเก็บบอลได้ครับทางด้านฟูแล่ม
Still level here, but the pressure.
ลาอูให้มาที่คิงคิง <laughs> โดนแซะนิดนึง ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ
Keeper in position to grab hold of it.
มองว่าแซะไปที่บอลครับ มาเตเดดิกหยอดมาคาซิมิโร่เอาแล้วยังได้ที่มาเตเดดิกดอกู
Mateus Cunha.
เชื่อมาที่คุณย่า มนุษย์คุณย่าวิ่งทำทางไปแล้วครับสุดท้ายไม่ผ่านแล้วดอกูทุ่มเร็วมามนุษย์คุณย่า คุณย่าพาเลี้ยงมาแล้วครับทางด้านกาบซ้ายตรงนี้แล้ว <laughs> สุดท้ายแอนเดอร์เซนมาดักเอาไว้ได้ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Well, what about that opportunity a few minutes ago?
ดู จังหวะยิงก่อน หน้าของบูโน่ครับ
We can see it again now.
บอลมันถากเสาไปนิดเดียว
Can he deliver it for
บูโน่หยอดมามาเตเดริกขึ้นโหนโหนตรงนี้บอลมันเลยไม่มีน้ำหนักแล้วครับ บอลไหลออกซ้ายมาคุณย่า โหแล้วอีโวบี้หลุดเลยครับทางด้านกลับซ้ายอีโวบี้มีพื้นที่พาเลี้ยงจีมาตรงนี้แล้วทักครับเข้ามาบาเยเดียยัง super save เลยครับ เกือบโดนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Diogo Dalot.
คาซิมิโร่เชื่อมกับทางด้านเอบูโม เบนจามินเชตโก <laughs> จะแหวกตรงนี้ไปไม่ได้เลยครับ ลูคิก เชื่อมกับทางด้านอีโวบี้
Jimenez.
ลาอูจิมิเนสแทงให้ทางด้านคิง
Here.
ลาอูจิมิเนสลองซัดไกลก็ไม่ ผ่านมือของทางด้านบาเยเดียนะครับ
He might initially.
แมนยูก็ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์เน่งๆเลยครับในวันนี้ครับ มาดูคุณย่า โยกเข้าในได้สวยตรงนี้คุณย่าพาเลี้ยงหนีมาแล้วครับแล้วข้างในมีอยู่ 2-3 คนคุณย่ามองแล้วให้มาบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วซัดตรงนี้1-0ครับเอบูโมครับเบิกสกอร์แรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนได้ครับ โอ้โหนับหนึ่งแล้วครับ โอ้ยังคมเลยครับยิงลูกนี้ครับ ต้องชมทางด้านมาตูดคุณย่าด้วยครับ
Well, here's the replay, and just look at that power.
บอลทางด้านกาบซ้ายครับฝากมาแล้ว
Almost unstoppable. That's a great strike.
เอบู โมครับกดด้วยซ้ายครับบอลพุ่งอย่างสวย 1-0ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ
Back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
ต่อบอลกันสวยครับลูกเมื่อสักครู่ครับ
King, can they trouble
คิงจะหักกลับมาตรงนี้ติดทางด้านโยโร เบนจามินเชตโกเชื่อมาบูโน่เฟอร์นันด์ ไม่ไปเร็วครับย้อนคืนกลับมาตั้งลุกชอ บูโน่เล่นกับทางด้านเมดูคุนย่า หักกลับเข้าในมาเอบูโม เชตโกลองซัดไกลตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วครับ
Sometimes it's worth having a shot from distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามา อีโวบี้ ฝากมาที่ราอู คิง เล่นกับทางด้านราอูจิมิเนสยกออกขวามา แล้ววิลสันซัดตรงนี้โอ้โหบายเดียยังเซฟออกมาได้ โยโรยังนิ่งครับไม่เร่งย้อนขึ้นกันมาโยโร แทงออกขวามาให้กับทางด้าน ดาโรโอ้โหดูกระชากไปครับดาโรมีความไวครับตรงนี้เราทางด้านกาบขวาอย่างโล่งแล้วดาโรมองข้างในไม่มีเพื่อนเติมครับวนขึ้นกลับมาคาซิมิโดให้มาบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วซ้ำอีกทีในเชตโก้2-0ครับโอ้โหมาจนได้ครับประตูของเบนจามินเชตโก้ครับ โอ้โหเบิกสกอร์แรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ แบบนี้แฟนแมนเชสเตอร์นี่ กระชุ่มกระชวยหัวใจครับยิงได้ทั้งสองคนครับ จังหวะซ้ำของเบนจามินเชตโก้ครับ ยิงไม่ยากครับลูกนี้ครับบอลมันเหลือมุมแคบครับแล้วซัดถากเสาเข้าไปเลย 2-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนีห่างไปแล้ว ลูคิก เล่นมาที่คิง โอ้โหแล้วโดนสไลด์ตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร โยโรเชื่อมมาที่เอมบูโบ เล่นสั้นๆมาเบนจามินเชตโก้จะแหวง <laughs> ไม่ผ่านได้บาเซ่ ยกเข้าในมา คิง ไหลมาที่ราอูจิมิเนส บอลอยู่ที่คิงอีกครั้งครับแล้วไหลออกซ้ายมาตรงนี้แล้วซัด <laughs> ไม่ตรงกรอบครับราอูจิมิเนส โอ้แล้วเปลี่ยนตัวไวเลยครับวันนี้เล่นไม่ดีครับทางด้านคิงครับส่งสมิธโลครับลงมาแทนครับ
2 minutes of stoppage time coming up.
บูโน่เชื่อมมาที่เอมบูโม บูโน่เฟอร์นันด์ เอมบูโมไหลออกซ้ายมา เมดุสคุนย่า คุณย่าหักกลับเข้าในมา บูโน่เฟอร์นันเดสแทงออกซ้ายมาเมดุสคุนย่าคุณย่าโยกโยกแล้วพาเข้าในมา แล้วดอกูกลมนาจะหักกลับเข้าในตรงนี้ซัดอีกทีนึงก็ยังติดแล้วครับ เดี๋ยวผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำไปก่อน2-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Want the ball to go to him. Some of his passing has been brilliant.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน ดอกู หักกลับเข้าในตรงนี้ไม่ผ่าน วิลสัน พาขึ้นมาเองครับวิลสัน จะให้ตรงนี้ติดทางด้านลูกชอ คาซิมิโร่เชื่อมามัตเตอร์ดิก ไหลออกซ้ายมา เมรุคุณย่า จะไปเองตรงนี้ไปไม่ได้ครับวนคืนกลับมา บูโน่เฟอร์นันเดสให้มาที่คาซิมิโร่ เอบูโมโอ้แล้วหลุดแบบนี้ไม่ตรงกรอบครับ ประตูที่2ของเจ้าตัวยังไม่มาครับโอกาสทองสุดๆเลยครับกดตรงนี้ไม่ตรงกรอบ วันนี้ก็เซฟอุตลุดเหมือนกันครับทางด้านเบเลโน่ครับ คุณย่าไหลออกซ้ายมาบัสเซ่ เชื่อมมาที่อีโวบี้จะไปตรงนี้โอ้โหติดแล้วครับ เอบูโม กระชากเข้าในมาเอบูโมโยกฝากมาเซตโกซัดตรงนี้ติดบล็อก เปียทิ้งขึ้นหน้ามาดอกู ให้มาที่คุณย่าฝากมาตรงกลาง บูโน่เฟอร์นันเดสซัดตรงนี้ไม่ผ่านเลโน บอลให้มาที่ลูกิก บาเซ่ ฝากมาที่สมิธโล ลูคิก แทงต่อมาเลยครับสมิธโลก้มหน้าซัดโอ้โหไม่ตรงกรอบ
Surprising everyone by taking on the shot from that range.
Yeah, that's certainly a good effort from that sort of distance. Really struck it cleanly.
บาเยนเดียเล่นสั้นๆมามัตเตเดริก
Bruno Fernandes has it.
บูโน่เฟอร์นันเดสไหลออกซ้ายมา
Mateus Cunha.
มาดุดคุนย่า ไม่ผ่านทางด้านเดเด้
Oh, good vision.
ไหลออกขวามา
Wilson.
สมิธโลก้มหน้าซัดตรงนี้โอ้โหมาจนได้ครับได้มาเป็น1-2ครับไม่มีใครเข้าครับก้มหน้าซัดเลยครับทางด้านสมิธโลครับ มาแล้วครับประตูตีไข่แตกของฟูแล่มครับ แบบนี้ ไม่จบนะครับ
Well, here you can see it again.
นี่ ครับไม่มีใคร
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
เข้าครับลุกชอไปปล่อยให้ ได้ง้างเท้า แบบนี้ครับโอ้โหหมด
That's a top-class goal.
สิทธิ์เซฟครับ ไล่มาเป็น1-2ครับ
So back underway.
บูโน่เชื่อมาที่ดอ
Intriguing contest this, given the 2-1 scoreline.
กู ต้องเร่งแล้วครับแมนยู คุณย่า จากจะง่ายๆครับกลายเป็นงานยากแล้ว ครับ
Mateus Cunha.
เมดูคุณย่า
A chance to whip it in.
วกกลับเข้าในมา
Mbeumo.
เอมบูเอโมลองซัดตรงนี้ <laughs> เลโน่ยังทุบทิ้งออกมาได้
Second goal of the game.
ประตูที่
Played well now.
3ยังไม่มาครับ
His movement has been excellent. That was a decent chance to get his second of the game.
บูโน่จะเปิดเตะมุมเข้ามา บูโน่หยอดเข้าในตรงนี้ เรียออกมาได้ครับ
Was called for.
วิลสัน โอ้โหแล้วพากระชากหนีคาซิมิโร่ไม่ทันแล้วครับตรงนี้คาซิมิโร่ โยโรมาดักแล้วเบียดเบียดแล้วซัดตรงนี้โอ้โห2-2ครับ อูโซโร่เดียวมาเลยครับทางด้านวิลสันครับอูแก้เกมมาดีครับครึ่งเวลาหลังครับ อูนำ2ประตูโดนตามตีเสมอแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Again, Derek,
อูเนี่ยครับเห็น ชัดเจนครับทางด้านคาซิมิโร่ตามไม่ทันครับ
when the ball changes hands, it's so quick. And when he gets onto it, he decides to go for power.
โอ้โห
It's a really emphatic finish.
บอลหลุดมาแล้วมุมเดิมเลยครับ
Gives the keeper no chance.
อุจากได้บุกครับโดนสวนมาหายเลยครับคาซิมิโร่ตามไม่ทันครับ
So back underway, dead level,
กลับมาเท่ากันแล้วครับ2-2เกิดอะไรขึ้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
2-2.
บทจะช็อตไปก็ช็อตดื้อๆเลยครับ มาดูคุณย่าให้มาตรงกลาง เอบูโมไหลออกซ้ายมาคุณย่า พาเลี้ยงแหวกหักกลับเข้ามาบูโน่เฟอร์นันด์ไหลมาเอ็มบูโมซัดตรงนี้ติดบล็อกยังได้ที่เอ็มบูโมอีกครั้งเอ็มบูโมจะยิงอีกทีนึงก็ไม่ผ่านเอเดอร์เซน แล้วจะเป็นบอลสวนของฟูแล่มโอ้โหแล้วพลิกหนีอย่างสวยเลยครับไหลออกซ้ายมาอีโวบี เล่นกับทางด้านสมิธโล อูตัวเปลี่ยนเกมนะครับสมิธโลครับพอลงมานี่คุมแดนกลางได้เยอะเลยครับ ลูคิก เชื่อมมา เปิดเล่นมาที่สมิธโล โอ้โหแล้วฝากมาลาอูกีมีเนตโอ้โหยัง super save เกือบโดนครับแมนยู โชคดีครับที่เซฟได้ครับ แล้วแมนยูจะสวนดาโลให้มาเชดโก้ ฝากต่อมาบูโนเฟอร์นันเดสหลุดมาแบบนี้แล้วซัดเอง <laughs> ไม่ตรงกรอบ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ครับผัดกันลุกผัดกันรับสนุกเลยครับแล้วถอดออกแล้วก็ทางด้านดอกูส่งอามัดเดียโร่โอ้โหสูตรไหนครับเอาอามัดลงมาเล่นทางด้านกลับซ้ายครับ เติมเกมลุกเต็มที่แล้วครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอลวางยาวขึ้นหน้ามา ไม่ผ่านทางด้านโยโรเอมบูโม ฝากมาเบนจามินเชตโก้พลิกไม่ได้ตรงนี้
Good piece of defending to bring it to an end. Kenny Tete.
เตเต้
Now with Wilson.
ฝากมาตรงนี้ ยังได้ครับที่อามัดเดียโร อามัดไหลออกซ้ายมา มาติคุณย่า
15 minutes
โอ้โหแล้วพาแหวกตรงนี้ไม่ผ่านแล้วครับ เตเต้ดักได้เล่นกับทางด้านแอนเดอร์เซน เอาแล้วจ่ายมาไม่ดีคาเซมิโร่ดักแล้วเมติอุสคุณย่าก้มหน้าก้มหน้าแล้วจะซัดสุดท้าย บอลมัน ไปเข้าทางผู้เล่นของฟูแล่มครับ ไม่มีผู้เล่นตัวลุกเติมขึ้นมาครับส่งกันลำบากครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้ว อิโวบี้ให้มาตรงนี้ก็ไม่ผ่านคาซิมิโร่วอนขึ้นกลับมา โยโร แทงออกขวามาดาโล โอ้โหแล้วดูความไวของดาโลครับพากระชากหนีมา สุดท้ายจะได้เปิดไหมสุดท้าย บอลหลุดออกหลังไปได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ โหเราส่งอาดามาตาโอเล่ครับมาเสริมเกมลุกครับหวังจะสวนกลับแล้วก็ทางด้านฟูแล่ม อีกหนึ่งตัวที่อันตรายครับมีความเร็วและความแข็งแกร่งครับบูโน่ เล่นสั้นมา ลูกชอ หยอดมาตรงนี้ <laughs> โอ้โห บัตเตอร์ริกครับมงประตูให้แมนยูหนีห่างไปเป็น3-2ครับขึ้นนำอีกครั้งครับ โอ้โหลูกสูตรครับลูกนี้ครับจากลูกเตะมุมครับแล้ววิ่งไปดีใจกับรูเบนอโมริมเลยครับ นี่ครับลูกชอครับเล่นสั้นลูกเตะมุมแล้วหยอดไปที่จุดนัดพบแล้วขึ้นคนเดียวเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โหหลับตามงด้วยนะครับเนี่ย <laughs> บอลพุ่งเข้าเสาไกลไปเลย3-2ครับแมนยูขึ้นนำอีกครั้ง โหแล้วนี่นะครับถอดคาซิมิโร่ออกแล้วครับหมดจริงๆครับ โดนเผาเครื่องก่อนหน้านี้ส่งอูกาเต้ลงมาเล่นบ้าง
Goal for Manchester United,
สมิธโล ตอกส้นกลับมา ให้มาที่ลาอูจิมิเนสลองซัดไกลตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบแหละครับ
Million miles away from the equaliser.
Well, he couldn't quite get it on target.
บาเยนเดีย จะ
At least they're making chances now.
เล่นลูกตั้งเตะขึ้นมา ไม่เล่งแล้วครับ บาเยนเดียเล่นสั้นๆกับทางด้านมัตเตเดริก โยโรฝากมาตรงกลาง
Bruno Fernandes has it.
โยโรเล่นกับบูโรเฟอร์
5 minutes left.
นัน อูกาเต้ ไหลออกขวามา
Diogo Dalot.
ดาโล
Decent position this for United to find themselves in.
จะไปไหมดาโลยกเข้าในมาครับแล้วเอบูโมตั้งมาเชดโก้ <laughs> จับบอลเล่นไม่ได้แล้วเอบูโมไปแย่งมาได้เอบูโม
But really sticking to their task defensively.
<laughs> ป่วนเลยทีเดียวครับวันนี้ เล่นดีมากครับทางด้านเอบูโมตั้งแต่นัดที่เจออากาอาร์เซนอลแล้วครับ แล้ว บอลของลาอูจิมิเนสจะออกเร็วมาให้อีโวบี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นแนวรับแมนยู อูกาเต้แทงออกขวามาง่ายๆดาโล วนกลับเข้ามา เอบูโมเชื่อมมาที่เชดโก้ เชดโก้ดึงแล้วแทงให้บูโน่เฟอร์นันเดส <laughs> เลโน่ต้อง super save เลยครับจังหวะนี้ครับ แทงอย่างสวยเลยครับทางด้านเบนจามินเชดโก้ครับดึงจังหวะให้บูโน่ก่อนที่จะซัดเลียดๆครับ ถ้าไม่เซฟนี่อาจถากเสาเข้าไปได้ครับ เราดูลูกเตะมุมของแมนยูดูว่าจะมีสูตรอีกไหมครับ มีอามัดไป อยู่ใกล้ๆครับ บูโน่เฟอร์นันเดส เลนสั้นมาที่อามัดอีกแล้วอามัดจะโยก <laughs> ไม่ผ่าน ได้เป็นลูกเตะมุมต่อเนื่อง แมนยูก็ต้องพยายามระวังแล้วครับลูกที่โดนตีเสมอก็มาจากลูก สวนกลับนี่แหละครับอามัดโอ้โหโยกมาตรงกลางลุกชอ ไปกันใหญ่แล้วครับปิดเกมนี้เลยครับ4-2ครับจากทางด้านลุกชอครับ อูดีนะครับวิ่งมากอดลูเอเบนอโมริมเลยครับ โอ้น่าจะคว้า3แต้มแน่นอนแล้วครับ โอ้โหสูตรเยอะจริงๆครับลูกเตะมุมของแมนยูในฤดูกาลนี้ครับ
Well, here it is again.
นี่ครับเล่นสั้นมาแล้วอามัดฝากถวายผ่านมาลุกชอก้มหน้าซัดเลยครับโอ้โหบอลพุ่งเข้าหาเสาอย่างสวยเลย นี่ครับ แล้ว
So the current scoreline 4-2.
บอลอยู่ที่เบิร์ด เล่นสั้นๆมา สมิธโล แทงออกขวามา เล่นมาที่แอนเดส แล้วโยโรดักได้ตรงนี้อูกาเต้แทงออกขวามา แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับ บุกมาเอาชนะฟูแล่มไปได้ 4 ประตูต่อ 2 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ และก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับ ผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
Today, he looked sharp physically and mentally and really stood out for me in a good win for the team.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ